การกดยกเลิกในครั้งนี้จะไม่ทำให้สิทธิ์ใช้ฟรี หนึ่ง ปีหายไป แล้วทำทำไมทำเพื่อป้องกันไม่ให้เราลืมกดยกเลิกนะครับ ถ้าสมมุติว่าครบ หนึ่ง ปีแล้วเราไม่ต้องการจ่ายค่าบริการต่อนะครับ จาก สอง คลิปที่แล้วที่ผมพาทุกคนไปสมัคร Google AI Pro หรือว่าที่ทุกคนเรียกว่า Gemini Pro เวอร์ชันเต็มแบบฟรี หนึ่ง ปีนั่นแหละครับ โดยทั้ง สอง คลิปที่ผ่านมาจะแยกสำหรับบุคคลทั่วไปกับนักศึกษามหาวิทยาลัยนะครับ ก็มีคุณผู้ชมสนใจกันเป็นจำนวนมากนะครับคำถามหนึ่งที่มักจะถามกันนะครับก็คือว่าสมัครแล้วยกเลิกยังไง เพราะว่าถ้าเราไม่ทำการยกเลิกก่อนครบอายุ หนึ่ง ปี คุณจะต้องเสียรายเดือนเดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งในช่วงท้ายของทั้งสองคลิป ผมได้แนะนำเอาไว้ว่า ถ้าเราสมัครใช้บริการได้แล้ว ให้เราไปกดยกเลิกได้เลย การกดยกเลิกในครั้งนี้จะไม่ทำให้สิทธิ์ใช้ฟรี หนึ่ง ปีหายไป แล้วทำทำไมทำเพื่อป้องกันไม่ให้เราลืมกดยกเลิกนะครับ ถ้าสมมุติว่าครบ หนึ่ง ปีแล้วเราไม่ต้องการจ่ายค่าบริการต่อนะครับ ตรงนี้แนะนำว่าให้ไปกดยกเลิกได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะกดยกเลิกเลยหลังจากที่สมัครเสร็จ ผมแนะนำว่าให้กดยกเลิกสักวันพรุ่งนี้ดีกว่าครับ เพราะว่ามีบางคนถามเข้ามาว่าสมัครเสร็จ ห้า นาทีกดยกเลิกได้เลยไหม อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้จริงๆครับอ่ะทีนี้เราไปดูวิธีการยกเลิกกันเลยนะครับ วิธีการยกเลิกเนี่ยง่ายมากเลยครับ ปกติแล้วเวลาที่เราเข้าไปใช้ Google Gemini เราจะล็อกอินอีเมลที่เราขอใช้บริการ Google Gemini นั่นก็คืออีเมลที่ลงท้ายด้วย at gmail dot com นะครับ ให้คุณคลิกเข้าไปที่ตำแหน่งจุดเก้าจุดนี้ และปกติเราจะใช้ Gemini โดยการคลิกที่ไอคอน Gemini ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่ะเราลองเข้าไปดูก่อนนะครับ คนที่ได้สิทธิ์แล้วเนี่ยด้านซ้ายจะเขียนว่า Gemini ส่วนตรงวงกลมด้านขวาจะมีคำว่า Pro อยู่นะครับ ซึ่งหมายความว่าเราได้สมัคร Google เอ ไอ หรือ Gemini Pro เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราคลิกเข้าไปที่ไอคอนวงกลมนะครับที่เป็นตัวย่อของชื่อเรา หรือตรงนี้คุณอาจจะใส่รูปคุณลงไปแล้วนะครับ ก็ให้คลิกที่ตรงรูปของคุณนั่นแหละครับ ตรงวงกลมตรงนี้ แล้วคลิกลงไปที่คำว่าจัดการบัญชี Google ถ้าเมนูของใครเป็นภาษาอังกฤษ จะขึ้นคำว่า manage your Google account นะครับ ก็คือตำแหน่งเดียวกันคลิกลงไปตรงนี้เลยครับ พอเราเข้าไปในส่วนของการจัดการบัญชี Google แล้วนะครับ ทางด้านซ้ายจะมีหัวข้อสีส้ม เขียนว่าการชำระเงินและการสมัครใช้บริการ ให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้ครับ จากนั้นคลิกลงไปที่คำว่าจัดการการสมัครข้อมูล ข้อมูลบริเวณนี้จะบอกถึงวันหมดอายุการสมัคร ซึ่งนับจากวันที่คุณสมัครไปอีกหนึ่งปีนะครับ ซึ่งในวันที่เขารายงานเนี่ยก็จะเป็นวันที่เริ่มคิดเงินในปีถัดไป ซึ่งในกรณีผมเนี่ยจะเป็นวันที่ สิบ ตุลาปีหน้านะครับอ่ะตอนนี้เราคลิกเข้าไปตรงนี้แหละครับเนี่ยเห็นไหมตรงนี้เขาจะบอกว่าเขาจะคิดเงินอีกครั้งหนึ่งเนี่ยในวันที่เท่าไหร่ ซึ่งก็เป็นวันที่ผมบอกเป็นปีหน้านะครับ แล้วก็บอกจำนวนเงินตรงนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ทีนี้เรามายกเลิกกันโดยการกดบรรทัดสุดท้ายนะครับ หัวข้อยกเลิกการสมัครใช้บริการ เขาจะถามคำถามนะครับว่าเหตุผลอะไรที่เรายกเลิก ตรงนี้ผมจะเลือกว่าไม่ต้องการตอบ ในรายละเอียดข้อความตรงนี้ของผมเป็นภาษาไทยนะครับ ข้อความสรุปได้ประมาณว่า หากเรากดยกเลิกการจ่ายเงินก่อนวันที่ สิบ ตุลาปีหน้านะครับ เรายังคงใช้งานต่อได้จนถึงวันที่เขากำหนดอ่ะตรงนี้เขามีข้อความยืนยันให้เราแล้วนะครับ ว่าถึงเราจะยกเลิกเราก็ยังใช้ต่อได้หนึ่งปี ดังนั้นตอนนี้ผมจะกดยกเลิกการสมัคร ข้อความตรงนี้ก็จะแจ้งนะครับว่าเราเนี่ยได้ยกเลิกการสมัครแล้ว และยังคงใช้บริการนี้ได้ต่อจนถึงวันที่เท่าไหร่ ทีนี้เราลองไปตรวจสอบกันดูครับ ว่าเรายังสามารถใช้บริการนี้อยู่ได้หรือเปล่า ผมจะเปิดเว็บไซต์ Gemini ขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ก็ยังมีคำว่า Pro อยู่ เพราะฉะนั้นสิทธิ์หนึ่งปีเนี่ยไม่หายนะครับ ตรงนี้หวังว่าทุกคนที่ทำตามมาจนถึงตรงนี้ก็ยังคงได้สิทธิ์ใช้ต่อได้อีกหนึ่งปีนะครับ เอาล่ะพาทำมาจนถึงตรงนี้นะครับ ทั้งสมัครทั้งกดยกเลิกใช้ฟรีได้หนึ่งปี กดไลค์วิดีโอนี้ให้ผมสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ และสำหรับคนที่สมัครแล้วใช้บริการได้ และเขียนโพสต์คอมเมนต์แจ้งกลับเข้ามา ตรงนี้ผมขอบคุณมากครับ และก็ต้องขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจกับช่องของเรานะครับ และสำหรับคนที่สมัครแล้วยังมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปรวบรวมวิธีแก้ปัญหาการสมัครไว้ในคลิปถัดไปนะครับ ยังไงติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ